Our base is under attack.
You have defeated an enemy.
โอ้โห เมกาคลิปตีตัวหนึ่ง เฮ้ยแพ้ ตานี้ต้องขึ้นมาดาวหนึ่งให้ได้ เอ้ย อ่า ทวงดาวกันมันเลยทีนี้ คือหมดมุกแล้วว่าป่ามันเล่นเล็กผมเล่นได้ไม่กี่ตัว เพน โอ้ แบทแมนอีกตานะ ต้องชนะสามตาเท่านั้น
An enemy has been defeated.
Keep to the shadows.
ตุย
You have defeated an enemy.
Our middle lane tower is under attack.
เฮ้ย น่ากลัวนั่นน่ะ อยู่ดีๆเขามายืนตรงนี้ นั่นไงจริงด้วย เอ้ย
You have defeated
<laughs> คิดมาลงแบทแมน คิดผิดมหันต์
Watch yourself. Justice.
Ultimate.
เก็บไปหนึ่ง
It's over.
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอาไปตัวหนึ่ง
Worse.
Send in the ballista.
มาตูเรน
An
นายคิดจะมากันกลาง นายคิดผิด เพราะนายจะมาทิ้งชีวิตไว้ที่เลนกลางเปล่าๆ หรือว่ามันจะเอาบนวะ
Watch yourself.
โอ้โห เป็นอะไรกดอันติไม่ติดเมื่อกี้
Retreat.
I've got this.
You have defeated an enemy.
ขอโทษที่ลาดเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจจะลาด
You. Try me.
You have defeated an enemy.
มา มีใครจะเอาอีกไหม
Ultimate.
<laughs> เอาอีกตัว เฮ้ย รอดได้ไงวะเนี่ย แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี
Bloodbath. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
I'm watching you.
ใจเย็นพี่ชาย
Onslaught. Double kill.
Incredible!
Justice.
อุ้ยเพน
An ally has been defeated.
ไอ้
It's over.
An enemy has been defeated.
Got this.
เอ้ย ไม่โดน
Destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
แย่แล้ว
Shut down.
อ่า เก็บมาตัวหนึ่ง
Legendary. Your tower has been destroyed.
เอาอีกตัว
Double kill.
ช่วยด้วย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
เอาอีกตัว แล้วก็ตาย
Triple kill.
Not
Enemy triple kill.
Attack the enemy Nexus.
Victory.
อ๋อ อันนี้มันบัตรเพิ่มดาว บัตรเพิ่มดาวไม่ได้รับ เหมือนจะเป็นบัตรเพิ่มดาวไม่ได้รับ เอ็ม วี พี ป่ะ P งั้น
Have easily.
งั้น เราจะเอาไปเพิ่มดาวในดาวสุดท้าย ตานี้ผมต้องได้ เอ็ม วี พี และผมจะกดเพิ่มดาว เท่ากับภารกิจในคลิปนี้สำเร็จ Genius แพนด้าดีกว่า มา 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 อุ๊ย อุ๊ย แรงมากเลย ไปดีกว่า วาย ว้าว แล้วก็ตายดี ความมั่นใจที่ได้ เอ็ม วี พี สูญเสียไปทันทีเมื่อคุณได้รับ First Blood ยืนชนเลนกับ The Flash มันยากกว่าที่คิดนะเนี่ย อย่าอยู่ในป้อม มาสู้กันตรงนี้ เข้ามา โอ้ ไม่สนุกเลยว่ะ ไปยืนเกาะป้อมอย่างนั้นไม่ได้สู้เลย
Step aside.
และยังจะมาลัด โอ้โห นาคอสมา นี่มันยืนรอคนอื่นมาช่วยนี่หว่า
An ally has been defeated.
Our Slayer Lane tower is under attack.
You have defeated an enemy.
แหละ
Hush.
อืม ยืนอยู่ตรงนี้เองเหรอ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Hey, over here.
ไม่ยอมมาสู้ แล้วก็เจ็บไป
You have defeated an enemy.
อู้หู
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มีแววจบเร็วนะเนี่ย โอ้ย ตุย
Defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
มา มา
Destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Ultimate.
ย่ำกระหม่อม
Onslaught. Double kill.
ดับเบิลคิว ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันมาตามสุดว่ะ มา ใครมากันกลับบ้านไปมีเจ็บสาหัสถึงตุย
An ally has been defeated. Shut down. Your team has destroyed a tower.
นั่นแหละตุยไป ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อม
Legendary!
ไปแล้วบายฟิกเกอร์เกือบตาย
Is under attack.
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Shut down!
มาดิได้แฟตกลับมา กลับมาตายแน่ เดี๋ยวพาส่งไปถึงพอเลย โอเค มันเอาสุดไว้
Our Slayer Lane Tower is under attack.
Can't fight on an empty stomach.
เอาเอาเอา
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ฟิกเกอร์ยำกระหม่อม
An ally has been defeated. Victory!
เฮ้ย มันต้องได้ เอ็ม วี พี แล้ว เนี่ย จอค้างอย่างนี้แสดงว่าเราใช้บัตรนั้นได้ ยัน อ่า โอเค คลิปนี้เราได้ดาวนี้มาแล้ว